โอ้เย็น เย็นไหม
Mate.
ไม่เย็น <laughs> How many layer you wear?
Two.
Two layer. จริง
Yeah.
ไม่เย็น ไม่เย็นเลย แต่ใส่สองชั้น อื้อหือ
Two layers and much fat.
<laughs> สองชั้นแล้ว ก็อ้วน
And you? And you?
Three.
Three layers and <laughs> not much fat.
<laughs> โอ้ย ลุงพามาเดินป่าแล้วค่ะ ถ้าไม่เดินสวนก็เดินป่าค่ะ ถ้าเดินป่าก็เดินเขาค่ะ โอ้ย มาดูหนุ่มๆตีกอล์ฟอากาศดีดี แต่ว่าเวลาลมมาแต่ละที เย็นเย็น ดูลุงพาเดินสิคะ เดินลัดเลาะตามทุ่งตามตามป่า โอ้ย ดู ดู ป่าก็ป่าจริง ๆ ค่ะไม่พาเมียเดินตามป่า มาเก็บลูกกอล์ฟนี่เองหืมอันนี้ลูกที่สามแล้วนะคะ ก่อนหน้านั้นเก็บได้แล้วหนึ่งลูก <laughs> มีแผนพาเมียเข้าป่า เก็บลูกกอล์ฟ
What?
เดินเดินเดินไปเดินไปเดินไปเห็นไหมเห็นไหมน่าได้อีกหนึ่งลูกแล้ว เออเอาหัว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 พูดแล้ว
Good eyes, good eyes.
Thank you. เดินไปเดินมาได้อีกลูกหนึ่งแล้วแม่เราเดินก่อนทำไมเราไม่เห็นนะ
You obviously left that one to test me.
<laughs> นี่มีแต่ป่านะคะ ป่าน้ำป่าตำแยค่ะ You find one more?
Nope.
เนาะโอ้โหนี่เลยจ้า ป่าน้ำป่าตำแยทั้งนั้น พาเมียไปเดินเก็บลูกกอล์ฟโอ้โหประคุณเอ้ย Look look nice. อุ้ย
What?
The tree the tree look nice.
Yeah, what the...
ต้นไม้ดูดีมาก ดูสวยมากค่ะ
All the leaves are starting to come out.
Yeah ใบไม้เริ่มเริ่มออกออกแล้วนะคะ เนี่ย เริ่มเริ่มจะเขียวแล้ว สวยมากค่ะตรงนี้ โอ้ย สวย
When you
เดินไปเดินมาร้อนถอดแล้วจ้าหนึ่งถอดแล้วหนึ่ง <laughs> พูดเลย
Could put in your bag.
Are you hot?
Yeah, just
เออร้อนลุงร้อนค่ะ เดินไปเดินมาลุงร้อนค่ะ โอ้โห ดูพาเดิน โอ้โห โอ้ยซ้ายหนาม ขวาหนามหนามทั้งนั้นหนามไม่พอมีตำแยด้วย เดินไม่ระวังมีคันนะจ๊ะ เย็นไหมคะ
No.
ไม่เย็น
I am.
ร้อน
Mayer on.
เอา
Okay.
อะไร ไม่เย็นไม่ร้อน <laughs> งง งงในงง <laughs> Walk to the end.
No, I'm going to take a photo of this tree.
อ๋อโอเค นี่เดินไปเลยจ้า โอ้ยก็ตามทางเดินให้ น่าเดินมาก แต่ว่าทำให้ไม่ยาวนะคะ อุ้ยดูต้นไม้ โอ้ยไม่รู้กี่ปีนะคะเนี่ยต้นนี้ มีอยู่สามต้นค่ะ เดินมาจ้า เดินมา ตามมาค่ะ <laughs> ชิวเกิน ลุงพามาเดินป่าค่ะ ป่าที่นี่นะคะ ไม่มีเห็ดค่ะ มีแต่หนามค่ะ ป่าหนามทั้งนั้น หนามไม่พอ มีตำแยอีก โอ้ยเจริญละ ซ้ายขวาหน้าหลังก็ป่า ปุ่นน่ะ ปุ่นน่ะ โอ้ย เวทีแคทวอล์กของลุงนี่เอง เอาเอาเอาโอ้ย พอรูปหล่ออุ้ยมี slow ด้วย เอาเอาเข้าไป เอาไม่มีสะบัดบ๊อบเราวันนี้ เออ <laughs> วันนี้ไม่มีสะบัดบ๊อบ